วันนี้วันจันทร์ที่ 22 กันยายน ตอนนี้ผมแวะมาที่อุทยานประวัติศาสตร์ สุโขทัยครับ ก่อนจะกลับหลังจากที่ไปตะลุยโคลนที่โอเซอร์ร้อยมา <laughs> ยังไงก็จะผ่านอยู่แล้วก็เลยแวะมาไป ดูสถานที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ในช่วงฤดูฝน ช่วงนี้จะ มองไปที่ไหนก็จะ ชุ่มชื้นหน่อยเขียวขจี อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย หาที่จอดรถยากหน่อย ตรงนี้จะมีรถรับส่ง ที่เป็น อัตลักษณ์เป็นกิมมิคของที่นี่นะ เป็น รูปทรงรถโบราณครับ พ่อเอกับแม่นิน ไปซื้อ บัตรอยู่ข้างหน้ารอแล้ว ผมจอดรถไกลหน่อย เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านใน จะสวยงามแค่ไหนช่วงนี้จะดูมองไปที่ไหนจะ สบายตาครับเป็นหน้าฝน เขียวขจี เป็นรถกอล์ฟที่เสียส่วนตัว <laughs> 250 มันจะมีเป็น
ได้ครับ
รถอะไรนะ รถ shuttle bus หรือเปล่าไม่ใช่รถราง แต่มันจะรอหน่อย เราไปแบบนี้ไวกว่า
ท่านดรนั่งหน้าไหม
อ่ะ
ได้ครับ
ไปจุดไหนก่อนจุดแรก
ก็ไปวัดมหาธาตุใช้เวลาเยอะ ได้ไหมครับ อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมง ทานเที่ยวละไม่ละเอียดนะ ก็ประมาณนั้น
จุดแรกคือที่ไหนนะ
วัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุ
แต่ตอนนั้นพระดัง
จุดแรกวัดมหาธาตุ
ที่ถือว่าตอนนั้นเรามาไง
แต่ก็ดีนะถ้าเป็นรถอย่างนี้มันเป็นระเบียบดี ถ้ารถส่วนตัวมาคงวุ่นวายอ่ะ
ใช่
หาที่จอดรถกว่าจะเดินมา ยิ่งถ้าวันไหนแดดๆนี่ไม่อยากพูดเลย
ให้เช่าชุดใช่ไหมครับ
ราม ส่วนใหญ่
โอ้ต้นตาลทิวต้นตาลสวยสวย ว้าว
มันมีมอไซค์
ฝั่งขวาฝั่งซ้ายคือวัดมหาธาตุ เป็นพระราชวังเก่าว่างั้น วัดเก่าหรือว่าพระราชวังเก่า
วัดแหละ ไม่เพราะว่า
อย่าว่าพระราชวัง
บริเวณนี้จริงๆคือพระราชวัง
อ๋อแล้วมีวัดอยู่ในนี้
ใช่
วัดประจำแต่ละพระองค์
ก็เป็นวัดประจำของ
วัดมหาธาตุ จุดแรกที่เราจะมา เข้าไปดูข้างในกันครับ เอ๊ะ ยืนตรงนี้หน่อยมุมนี้สวย มันมีพระธาตุคู่ เราถ่ายภาพนิ่งดู เข้ามาบริเวณข้างในแล้วครับ วันนี้แดดร่มลมตกอากาศดี มีฟ้าเปิดบ้างนิดๆ บรรยากาศดี
ค่ะ ได้ ร้อน ร้อนแล้วนะพอหรือยัง
ต้นไม้นี่ต้นนี้
มาจากไหนท่านี้มาจากไหนไม่เข้าใจเลย ทำไมต้องมา
เขามี history ให้อ่านอยู่ใช่ไหม อยู่ด้านในไง เดี๋ยวเราไปดูประวัติศาสตร์ แต่ละจุดกัน เป็นเจดีย์เนาะ อันนี้น่าจะเป็นซุ้มประตู นี่ จุดนั้นเป็นองค์พระใหญ่น่าไปเดินไปดู
ไปเดิน
ไปมาทางนี้ จะต้องเช็คประวัติศาสตร์ไหม
สุโขทัยเป็นประวัติศาสตร์เลือนๆไม่นี่เท่าอยุธยา
คือเรียนแบบหน้าสองหน้าเองอะรู้แต่ว่า
เออ ใช่
ละอะไรนะ
ตอนช่วงเราเรียนมันเน้นแต่อยุธยานะผมว่า
พ่อขุนราม ราชวงศ์อู่ทองคือมาจากที่นี่
ใช่
รู้แต่ว่าพ่อขุนรามคำแหงคือ อะไรนะ
ประดิษฐ์
แค่ประดิษฐ์
นั่นแหละ มีประมาณนี้แหละ
แต่ว่า หลักๆสันนิษฐาน
อืม
คือมันเห็นแบบนี้แล้วไงแบบสภาพ
ก็เลยพยายามหนีมันวะ
เสียหายหมดแล้ว
นั่นดิไม่วางไว้ตรงนั้น
เป็น
คืออะไรอะ ถุงแดงๆอะ
ของหรือเปล่า
โอ้ยเอามาของมาปล่อยนะ เดินเลาะต่อไปเรื่อยๆ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี ตอนนี้ อากาศเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ อุ้ย เราน่าจะต้องออกไปทางซ้ายแล้วล่ะ
แล้วครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปเอง
ครับ โอ้ พวกผมเข้ามายังไม่ถึง30 นาที ร้อนมาก นี่ขนาดแดดบดๆนะครับ เหงื่อไหลท่วมหน้าแล้วตอนนี้ต้อง ออกไปขึ้นรถโค้ชแล้ว ไปดูไปเรื่อยๆครับ นี่ขนาดแบบบดๆยังไม่ใช่หน้าร้อนนะเนี่ย <laughs> อุ้ยข้างหน้าน้ำท่วม โอ้ย
ไปเซ็นสัญญามาแล้วเหรอ
จุดที่สองคือที่ไหนครับนี่
นี่ครับวัดศรีสวายนี่เลย
ศรีสวัสดิ์
วัดศรีสวาย
ศรีสวาย
ใช่อันนี้แคบหน่อยอันนี้มันเล็กไม่เหมือนอันนี้
ก็ขับผ่านดูเฉย
ๆก็ได้ครับผมได้
วัดศรีสวาย
วัดศรีสวาย
ร่มรื่นมากมีป่าเป็นป่ามะขาม
นี่ต้นนนทรีนี่
นนทรี
นนทรี
ขนาดหน้าฝนนะยังอบอ้าวขนาดนี้เนาะ หน้าร้อนนี่จะขนาดไหน
หน้าร้อนอย่าง หนาวก็หนาวจัด แต่ปีนี้ไม่รู้จะหนาวไหมปีที่แล้วหนาวโอ้โหจนมะม่วงกินไม่ทันอ่ะ ก็ ออกเยอะมากก็แปลว่ามะม่วง
เอาเหรอวัดศรีสวายที่แปลว่ามะม่วงมะม่วงสวาย
สวายภาษาเขมรภาษาขอมอะไรประมาณนี้
ศรีสวาย
สวาย สวายมะม่วง
สวายแปลว่ามะม่วงนะ
ต้นมะม่วงเยอะ
เราจะเบียน ขวาออกไป โอ้ย ทางเข้าเราไปถ่ายรูปที่ทางเข้านิดนึงแล้วก็ออกมาเลย จุดนี้
ดูแล้วสวยนะ บางสามยอด
เอ้าตอนนั้นต้นมะม่วงมันอยู่
จุดนี้ถ่ายเข้าไปนะถ่ายไป
ยโอเคพอ
ลงไหมครับนี่
ลงถ่ายรูปนิดนึง
ใช่
ไปเราจะไปจุดที่สาม
ก็วัดสระศรี
วัดสระศรี
ก็เป็นจัดงานของพวกท่องเที่ยวเล่นไฟ
อ๋อ
เนี่ยใกล้แล้วเนี่ย มันปลายเดือนตุลาวันที่27 27ตุลาถึง5พฤศจิกายนครับ10 วัน 10 คืนลูกค้า มาได้เลยจะเป็นจองห้องพักไว้นาน ข่าวนี้เต็มแล้วครับที่เต็ม
ผมชอบทิวต้นจามจุรีแถวนี้มาก
ใช่ในส่วนนี้ทั้งนั้นเลย
แล้วน้ำอันนี้
อันนั้นนี่มันเป็นแหนนะจอกแหน
ไม่ใช่เทานะ
ไม่ใช่
<laughs> กินไม่ได้นะ
แหนกินไม่ได้ อ๋อ เขาเรียกว่าลูกน้ำไข่น้ำแหละ ถ้าเกิดไปเป็นธรรมดาแถวบ้านเรียกว่าไข่น้ำ สีเขียว
โอ้ยสดชื่นขึ้นบ้างหน่อย
ครับผม
ต้องจอดเนี่ยนั่งไปไหลไปเลย
ไปเลยไม่ต้องจอดก็ได้เพราะงั้นลูกค้า request มาแล้ว ลูกค้างอมมากช่วงนี้ ลูกค้าเงา
ยิ่งโดนแดด ยิ่งเหงา
ขาดไป100 โลมา
อ๋อ
จุดที่สี่เหรอ
ครับผม
ไม่ใช่เรายังไม่ผ่านจุดสาม
นั่นในจุดสามจุดสี่ก็อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
เราจะลองเทคยาวๆไปเลย อยากถ่ายมากเลย
จอด
มันยังถ้าจอดแล้วมันไม่หยุดมันหยุดบินนี่ดิ <laughs> เออไม่เป็นไรไปเลยหรือเราอยากได้ทิวต้นไม้ต้นไหนค่อยบอก
งกอะเนาะ
ทิวต้นไม้สวยนะ
ปกติ คน
ไปเลย ขวามือนี้คือจุดที่สี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราจะวนไปจุดที่สี่คือช่วงนี้คงไม่ต้องลงแล้วล่ะ <laughs> เราวนชมไปเรื่อยๆเฉยๆเรามองครับเรามองครับเรากินข้าวมา
อันนี้ก็น่าจะลงนะใช่ไหม
ลูกก็เห็นต้นไม้สีขายไหมน่ะ
โอ้ไม่ครับไม่เอา
ดูเต็มต้นไม้เลย
ถ้า มันบินจะสวยอยู่
ที่มันมีเป็นวงกลม
ยาขาว
จุดสี่ก็เป็นบรรดาเจดีย์เหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิม
พระราชวังจะมีตรงไหนบ้างอ่ะ
นั่นนะฮะมีที่เดียวนะครับข้างในนั่นนะวัดมหาธาตุเมื่อกี้นี่แหละ
จุดเดียว
อันนั้นจุดไฮไลท์จุดสำคัญ ของในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
อันนี้ก็เจดีย์ฝั่งซ้ายมือก็เจดีย์
ใช่อันนี้ก็วัดตะพังตะโคน หรือว่าวัดสาสีนี่นะ
วัดสะ
ครับ เนี่ยบริเวณนี้ก็จัดงานตรงนั้นเลย เต็มไปหมด
อ๋อโซนนี้จะเป็นโซนจัด
ใช่ ใช่จัดงาน
งานประเพณีของที่นี่นะครับ
ประเพณีใช่ครับ ใช่
ลอยประทีปโคมไฟ
เนี่ยทั้งนั้นเลยฮะทั้งนั้นเลยบริเวณหมดเนี่ย จุดโคมจุดอะไรต่ออะไรพลุอะไรไฟประเทศก็อยู่ในนี้หมดนะ
โอเคจอดถ่ายรูปตรงนี้สวยมุมนี้สวยมากห้ามพลาด
ครับผมนี่ตรงสะพานนี่สวย ห้ามพลาดเลย
วัดสะศรี เดี๋ยวค่อยไปสต็อปอ่านประวัติเอาแล้วกันนะครับ จุดนี้เป็น มุม สวยเลย เราอย่าได้พลาดกล้องภาพนิ่ง แต่คงไม่เดินไปฝั่งโน้นช่วงนี้คือ งอมแล้ว ขอนิดๆหน่อยๆก็พอไปกลางสะพานเลย ต่อไปจุดที่
เนี่ย
ไหนอ่ะ
อนุสาวรีย์พ่อขุนเนี่ย
อ๋ออนุสาวรีย์พ่อขุน
ใช่ เดี๋ยวก็จบแล้ว
เอาจบแล้ว
เดี๋ยวไปหลังเมืองก่อน ไปไหว้หลักเมือง
นี่ก็มีให้เช่าปั่นจักรยานด้วยครับ
จักรยานก็มี
กับคนถ่ายรูปนี่แหละคิวด้วย แบกกล้องไปด้วย
เพราะว่าหน้าผาไปแล้ว
แต่มุมเอาจริงๆถ้าจะถ่ายภาพจริงมีแต่มุมสวยๆนะ แต่เราสภาพร่างกายเรามัน เอื้อนะ สะพาน ว่างนี่มุมนี้อย่าได้พลาด เดี๋ยวเราจอดถ่ายตรงนี้ก่อน ฝั่งซ้ายนี่คืออะไรครับ
มีวัดหน้าสงคราม
วัดชนะสงครามนะที่เราผ่านมาเรา 3-4 วัดแล้ว ที่เดียว มุมพระราชวังฝั่ง ทางทิศตะวันทิศใต้ ช่วงนี้ ร่มรื่นนะร่มรื่นมาก ถ้าจะถ่ายภาพจริงๆน่ะสวยเลยแหละแต่มัน ไม่ไหวเราหิวข้าวมากครับ เดี๋ยวภาพนิ่งตรงนี้สวยนะเดี๋ยวถ่ายให้ ไปก็ จุดสุดท้ายแล้วไป ไหว้พ่อขุนรามคำแหง แล้วก็ออกไปทางเดิมเนาะ ใช่ครับ เข้าออกจุดเดิม จุดเดียวจุดเดิม ถ่ายไหมล่ะป้าย ไม่ครับ เข้าไปเลย แดดร้อนจัด ตอนนี้จะบ่าย 3แล้วครับ โอ้โห ขนาดนั่งรถโค้ชไปไม่เท่าไหร่ยังร้อนขนาดนี้ครับ แต่ก็สวยงามครับ อุทยานประวัติศาสตร์ ถ้ามาสุโขทัยต้องมาที่นี่ แต่เรามาแป๊บหนึ่งไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดอะไรมากมายครับ เรื่อง ประวัติศาสตร์อะไรต่างๆนานา ก็พาชมได้ตามที่เห็นครับ แต่พวกเราต้องได้ไปต่อแล้ว สวัสดีครับ